เป็นจังได
ลูกคนใส่หมวกนะคะคุณเด็กน้อยผู้ชาย
คือบอกแบบดูน้ำโศกไหมลูกอันใดที่มันน้ำโศกแม่
อันไหน
ตาแขก เสียเงินจนได้ เรียบร้อย
กูบ่อยาก
ได้
ลำบาก
คันบางที่เฮาไปเบิ่งนั่นล่ะครับ
หาเสียงยากก็โอ้
เรียบร้อยตาแขก
ข่อยมาเทื่อนึงแล้วเพิ่นเลยว่าเพิ่นบ่อยู่
ประมาณสิ้นเดือนว่ารับรถ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าสิ้นเดือน
เจ๊ประมาณสิ้นเดือนนี้เห็นปะ
จ้าเดี๋ยวเล็งให้กะกะว่าประมาณใส่สิ้นเดือนนี้ล่ะพี่
ประมาณสิ้นเดือนนี้ เรียบร้อยเสียเงินบุกเฮ็ดพร้อมแล้วบุก <laughs> ได้คันที่ไปเบิ่งหัวขาวๆว่าหั่นล่ะครับ
ทำได้ไว้ตัวไหนแห่งดีนะเจ๊
จ้ากระบะเขามันอังคารกันแล้วล่ะค่ะแม่
เบิ่ง นี่คือบอกสินี่มันจะสะอาด
จบที่88
จ้า
ป๊าด
88สีธรรมดา
ได้คือขั้นนี้
ฮะ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์
อ๋อเอฟเฟกต์
จ้าน้องเพิ่นเอาเอฟเฟกต์
ได้สีเอฟเฟกต์แบบนี้
จ้า
เอาแบบนี้เจ็ด
แต่เพิ่นเอาพ่นสี
โอ้ยแขกจะเบิ่งดูมันสิใส่หลังรถนี่
ในนี่
เออแล้วแต่มัน
เออนั่นละมักแนวไหนก็จังซั่นละ
เอาตามเจ็ดโอ้ มันหาบ่ได้ทางรถมัน
จึงส่งไลน์ให้เพิ่นก็ได้ตัว
เลยบัดนี้
เดี๋ยวเขาจังส่งไลน์มาหาพี่เด้อนี่เบอร์พี่นี่ล่ะนี่เดี๋ยวสิชี้ให้ได้
แอดไลน์เบอร์เพิ่นไปแล้วก็ส่งรูปให้เพิ่นหลังจงอาง
เอา นี่ล่ะมันติดต่อรถกับเพิ่นจังซี่ล่ะข่อยบ่ฮู้จักว่าลูกข่อยซื้อรถ สั่งรถอยู่กรุงเทพ
เรียบร้อย จบที่88 jo7e เจ้บางฟุ้นใส่แผ่นหนาใส่ให้น้ำเด้อ
บ่มีพี่
เฮ้ยใส่ให้น้ำตัวเนาะ
ตัวไหน
บางฟุ้นหนาไหม
ปัญหาพี่
กูบ่ใส่น้ำแหน่
มันบ่ได้
มันเอาไปเอาก็ได้ดอกเพิ่นแจกให้หลายแล้วล่ะเอาเว้ากันง่ายๆหาเรารถแลกแจกแถมเงินบ่พอเราก็สิกินบ่
จ้า พี่เส้นหน่อย โทร
ค่ะ
ตัวนา คือว่าใส่แหนมตัวไหน
พี่พันหาพี่
อุ้ยพุ่นน่ะ
น่าสิแกงไหนมัน
ตัวหนาเนี่ยอยู่อูจับ
นี่ เอ้ยได้ใส่ให้น้ำเนาะ
อุตส่าห์ผมไปเลยเด้ผมยังกลับมาผมบอกง่ายเลยเด้นี่
คุยกับพ่อหนูเนาะ
ได้สีนี้ครับได้สีนี้แหละ
นี่น้ำทะเลเลย
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์น้ำทะเลเลย
แต่ว่าสิออกฟ้าแม่นบ่โอ้เอาจักแนวใดผมก็บ่จักนำคือกันละ
แม่
ได้สีนี้ครับได้ตัวนี้แหละ บ่ได้ใช้หมวกใช้มีแต่ไฟหลังคา แล้วก็ชุดแต่งเลด
ตัวก็ขึ้นใจบ่
นี่คันนี้
อันนี้มันเลย
อ๋อคือคันนี้เบิดเลย บางต่อประตูกับชุดเลดใส่ให้
ถ้าว่าหมวกก็เอามาคุณหนาแทนกันได้ราคาซ้ำกัน
บ่ยากดอกเอา
เอาบังฟุ้นหนาก็ได้
ไม่เราจักเอาโลดมันบ่ว่า
เปลี่ยนมาล่ะ
หรือจังได โอ้ยเอาหมวกออกใส่บังฟุ้นแทนกะซ้ำว่าบ่มีหมวกมีแต่ไฟหลังคา
จ้า
กับใส่บังฟุ้นหนา
แม่
เออ
อย่าแต่คุณไปเอาหมวกคือเอาของคุณ
เออวางได้แก้ว แต่บางฟุ้น
เอา ก็สิได้แต่งเอา
คาดหน้าผากเท่าใด
ค่าราคาก็เลยคือ
คาดหน้าผากใส่สปอตไลต์
พันเดียวแล้วก็เราก็ยิงข้างบนเพิ่ม5,000
อืมบ่ต้องจะมา
ไฟพร้อมบ่นี่
แต่ราคามันไฟ
มาถึงจุดแล้วแหละ
เพิ่นน่ะอ่านเอาพุ่นเด้เพิ่นน่ะ
แล้ว โอ้ยแม่เห็นเขาเจ้าเขาในป่ามันคือออกหมดนะลูกเลือดเท่เลยอยู่มันออกบ่
มันบ่ออกดอก
บ่ทันใส่ดอก
บ่ทันใส่ดอกขับเดิมๆไปก่อนซั้น
เห็นของบักนอนมันแตกหลายไหม
โอ้ยของบักนอดออกหมดแหม่
โอ้ยไอ้นอนมันบูปานบูดงเนาะ
มันกระบูล่ะลูกมันอยู่ในป่า
เดี๋ยว เฮาใส่ตอนไหนมันก็บ่สายดอก
ฮะ
แต่โทรมาสั่งพี่ก็ได้ส่งไปให้อยากได้โคมไฟ
นะ
มันมีหัวตัวอย่างอยู่แล้ว
นอดมันอยากนอนนำบัดนี้ว่าบ่อยมันว่า
แต่
เรียบร้อยป๋าแขกเสียเงินอีกแล้วนอนหลับบ่น้อมื้อแลง
ปกติเฮาก็
แต่สิหลับบ่หลับ
บทที่นอก
เออ
น่ากลัวอ่อนอยู่
ไปมัน
<laughs>
โอ้ยสบายตัวจักปีสองปีก็มาลำบากอยู่
ก็ให้นี่ตั่วมันผู้หาแหม
หลายๆเด้อหลาย
ใช้แล้วล่ะบ่แถมให้ผมเบิ่งดู หนังสือติดหนี้ เรียบร้อย 880,000 บาทถ้วน
เสียบดสิเสียอิหยังน้อกอมลูกข่อยซื้อ
เอ้ยเจ๊ถังน้ำมัน
เปลี่ยนค่ะ
บ่ถังน้ำมันใบใหญ่สองถังอยู่หั้นขายบ่200 ลิตรแหม
มันนอนประกอบน้ำหัวผู้โซ่แม่บ่หูเราขายบ่
โอ้
มันนอนน้ำหัวผู้โซ่
นี่สิได้ซื้อไว้อยู่เด้
เอาถังไงบ่หันฟิล์มเปลี่ยนให้
เอาบ่เปลี่ยนฟรีบ่จ้ะจังได
เปลี่ยนเพิ่นก็สิเปลี่ยนให้ล่ะแหม
ถังไงมัน
ถังเก่ามันบุบเนาะถังนำรถน่ะ
สิเปลี่ยนใส่เดียวกันน่ะล่ะกับตัวนั้นให้สิเปลี่ยนออกแต่เอาใส่เดียวกัน
ครับบ่แต่ว่าอันถังใหญ่นั่นต่างหากขาย
ถังไงต้องเพิ่มตังค์
บ่อันนั้นคือ
ทำนี่แม่ล่ะยามรถลมมัน
สิซื้อต่างหากแหม
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเพิ่นขายกันอยู่
น่ะ
อ๋อ ก้มหน้าก้มตา ตายแล้วสิหาเงินไสน้อมาใช้หนี้เพิ่น
แม่น
<laughs>
ดีเลยล่ะ
เสี่ยโบ๊ทเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเจ้า บ่มีช่วยกันเด้อ
ไปหารับจ้างถมมันนั่นเขื่อนดาวนะ จังสิพอใช้หนี้เขาเจ้า
เออจั่งใดบุเบิ่งปั๊บถูกใจปั๊บบัดนี้แหม เรียบร้อยป๋าแขก
เขาก็รถบ่เพิ่นว่าเขาตัว
นอนบ่หลับแท้โอ้ย
ที่ทางแต่ว่าของหนูก่อน
8 บาทต่อปีบ่
บ่รู้คือกันจ้ะ
8 บาทต่อปีมั้ง
เป็นบุคคล
ของบริษัท
มัดจำเรียบร้อยครับ
ของนี่เดี๋ยว
สิ้นเดือนเจอกัน
ไปตัดต่อปี
น่าจะบ่ฮอดสิ้นเดือนดอกมั้งเพิ่นก็สิเร่งให้อยู่ดอกว่า ให้ข้อยขับไปให้บ่
ต่อเดือน
โอ้เจ้าก็สิต้องลงมาคือเก่า <laughs> เดี๋ยวเราสิท่าขึ้นไปพร้อมป๋าแขกเลยทีเดียวแม่นบ่ เราท่าขึ้นไปพร้อมกันเลยเรา
ไปก่อนก็ได้
บ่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 
เอาสิไปเฮ็ดเรือนอยู่หลังบ้านข่อยเลยไป
โอ้บ่มีที่
บ่มีจั่งใดอยู่ที่ข่อย11ไร่พุ่น
<laughs> อยู่โนนสังอะ โอ้ยตายตายตาย
บ่ซั้นเราก็ไปจัดตั้งทีมใหม่เสี่ยบดนั่นอยู่หั่นก่อนเจ้าไปซื้อแมคโครข่อยซื้อรถดำอีกไป
<laughs> เดี๋ยวข้อยถึงเรียกข้อยสิซื้อแมคโครไปเฮ็ดงานนำดอก เดี๋ยวเราเฮ็ดงานแข่งกันกับเสี่ยโบ๊ทเลย
อืมเฮ็ดงานแข่งกันกับเสี่ยบด
ตัดราคาเรา ตัดราคาอย่างเดียวเราเฮ็ดได้เนาะเออ เสี่ยโบ๊ทเท250 280เรา220เทกระจายเรา <laughs>
แต่ว่าซื้อเสียเกาะไว้
เขาเจ้าปืนแก๊ปหลายเด้อทั้งนั้น
ปืนแก๊ปบ่ย่านซ้ำปืนลูกผาได้เดี๋ยวนี้
บ่มีเสียงเลยเนาะ
มันตัว มันทรมานตัวนั้น
เจ๊ถังน้ำมันให้จักหน่วยแหน่เป็นหยัง นั่นว่าละตัว
มันมาน้ำรถสิ
มันมัดมือบ้าน
โหล
เพิ่นประพลใช่มันเลยอำเภอเมืองอีก
ฮะ
บ้านเรา
บ่
บ่กำลังเว้าพื้นเจ้าอยู่นี่
เห็นเราต้องว่าไปญี่ปุ่นว่า
กำลังเว้าพื้นเจ้าอยู่กับปลาแขกว่าสิไปตั้งทีมตัดราคาเจ้าอยู่นี่แหม
ไม่บทต้องมาเด้อ ใจง่าย
ได้แล้ว เอาคันนั้นล่ะ 7E คันนั้นล่ะ แม่น ได้สีเอฟเฟกต์ว่ะเออบุ๊กว่าได้เอาสีเอฟเฟกต์ว่าซั่น
แปลกหยัง
บ่เกินสิ้นเดือนนี้
ไล่ไล่มันสิพาไป เดี๋ยว
มันมีอยู่สองใบแหมเจ้เพิ่นบ่ให้แหมว่าสิ
ไล่
แย่งเลาอยู่จักหน่วยหนึ่งแหมอย่างงามเลยแหม
อันก็เลยว่าสิเอามันคือกันของมันนี่อันขั้นนี้อันนี้มันเลยเหลือขั้นนั้นอันนี้มัน
ฮะ
เลยว่าคันแบบ
เพิ่นว่ามัน
คนละล้าน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นว่าจั่งใด
คันเจ้มาอยู่นี่มันเหมือนยังไม่รู้
แม่น
ว่ามาแล้วบ่เห็นเจ้
แต่ว่าบ่แม่น
เอาเบิดไปเนาะ
บ่ได้ถามเขาบ่
<laughs>
ใช่
ถาม
เรียนน้ำเขาบ่ได้ถามเขาบ่
เดี๋ยวสิบอกเลาดอกเดี๋ยวสิขอเลาดอก
ถามไอ้นอด
เลาสิให้บ่ โอเค
วัน
ไอ้นั่นก็บอกเร็วเร็ว
กระทะ กระทะชุบ
เดี๋ยวสิยกขึ้นไปนำเลย
กระทะชุบเพื่อกระทะธรรมดา
บ่ซั้นก็สิให้ป๋าแขกเอาขึ้นไปถ้าฟ้าวใช้นะ
กระทะธรรมดา ทุบกูเพิ่มเงิน
เอาขั้นนั้นใจเอา
<laughs> เอามาส่งอีกแล้ว
เนี่ยยังมันนั่น
เออเอาเดี๋ยวโทรไปแป๊บหนึ่ง
มันไปที่
เดี๋ยวโทรไปจักคราวหนึ่ง
เป็นมาโก้
ครับครับ
มันมา เอา
บุ๊กได้รถแล้วสิไปโรงเรียนบ่
ไป
ถาม
ไปอยู่ครับว่าสัตว์
อีหลี
ไปอยู่ครับ
เว้าความจริงสัญญา
อ๋อ
ไปอยู่
ปหยังแล้วก็ปห้า
โอ
ปหก
้
อีก3 เดือน
บ่จบปห้าครึ่งเอาอีหลี เอาหยังเรียนเอาปห้าครึ่ง
โอ้โหขึ้น ยังเรียน
แล้วสิโทรลักบอกเกว่าอีก3
ขี่แต่รถมอไซค์
เดือนจังเอาไปอัน เพิ่งเด้อ
มัดจำเรียบร้อย
พลับ สิ้นเดือนนี้
ปห้าครึ่งแท้คันเห็นรถนี่จ้างก็บ่ไปโรงเรียนเอา
โอ้ยอยู่ป.6 แล้ว
ฮะ
หนูอยากให้ลูกเป็นอย่างนี้แหละ ลูกหนูมันบ่เอาเลยขี่มอไซค์
<laughs> นี่นะครับเลยเอฟเฟกต์แบบนี้แหละ
ไปตั้งแต่เช้าแล้ว
นั่นบอกเลย
บ่ซอยพอเลย
ไปนอกสามเขา
ก็สิได้แบบนี้ ได้สภาพนี้เลยครับได้สภาพนี้แหละเอาเว้าซื่อซะ แต่ว่าบ่เอาหมวกครับถอดหมวกออกใส่เป็นกันฝุ่นหน้าแทน ก็สิมีชุดเลดแค่นี้เบาะภายในก็สิเป็นแบบนี้ครับ เบาะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยเบาะ เป็นหนังแก้วแดงกลาง ภายในทำเสร็จสับเรียบร้อยก็สิ ประมาณนี้ครับ สเปคนี้เลย 7E เจอกันหนองบัวลำพูโนนสังผุละเฮา บ่เกินสิ้นเดือนครับ เขาได้ไปจวดกันอีกแน่นอนนะครับเนาะเอา ก็โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ